ทีแรกนึกว่าคนแต้มมันเหรอ
ข้างล่างเป็นรูปหัวใจนะ
ไหนดูดิ
เนี่ย ครับ
อยู่ตลกว่ะ
น้องข้าวเราไปเจอแมวตัวนี้ที่ไหนคะ
ไปทำบุญแล้วก็เลยเลี้ยวไปว่าจะไปไหว้พระองค์ใหญ่ที่วัดประชารังสรรค์ พอเข้าไปก็ไม่มีงานไม่มีคนจะเข้าไปปุ๊บลูกสาวเห็นที่ตอเสาตอข้างล่างกำแพงอะ ว่าอะไรมันเหมือนตะกายตะกายก็เลยวิ่งไปลูกสาววิ่งไปเอามาไปอุ้มเสร็จแล้วว่า ถ้าตกลงไปก็คือแมวจะตกแล้วแล้วก็มีหมาใหญ่อีก4 ตัว
อืม
กำลังวิ่งเข้ามาหา
อืม
หนูว่าเอ้าใครเอามาปล่อยหรือแมววัดหนูก็มองรอบๆก็ไม่มีมีตัวเดียวพี่น้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ก็เลยอุ้มมา แล้วก็ที่บ้านคือที่บ้านมีแมว10 กว่าตัวแล้วไงหนูก็เลยว่าเอาไงดีวะเอาไว้ก็ตายหมากัดเอาก็เอาอีกตัวเดียวเลี้ยงได้ไม่เป็นไร ก็เลยพากลับมาด้วย
เห็นมันมีลักษณะแปลกๆไง
ตอนที่หนูเห็นเอาเขามาหนูไม่เห็นหรอก
ต้องจับหัวมันพุ่ง
แต่ว่า หนูเอาไปลงเพจ ว่ามีหนวดหนูเห็นว่ามีหนวดทีนี้ลูกเพจเขาก็บอกว่า มีเขาด้วยมีรูปหัวใจด้วยหนูว่าเอ้ยจริงเหรอวะหนูก็กลับมาดูเออจริงวะ <laughs> เขาสังเกตยิ่งกว่าเราอีก
ตัวเองให้มันจับหิ้วมันให้มันนิ่งอ่ะ
แล้วเขาว่ายังไงอ่ะคือมันเหมือนว่าเป็นเขา
ให้ดูไหมคะนี่ นี่หัวใจข้างล่าง เป็นหนวดข้างบน
คิดว่ามันเป็นแมว พิเศษ
เขาทาสีมาป่ะ
ทีแรกหนูว่าปากมันเลอะหนูก็บอกว่าตูนเดี๋ยวเช็ดปากให้น้องมันเลอะชุดหนู เพราะว่าไม่มีตะกร้ามีอะไรไงอุ้มมา เอ๊ะเราเช็ดมันไม่ออกเฮ้ยมันเป็นหนวดมันเหรอ <laughs> แล้วก็เลยขำแล้วก็เลยเรียกลุงกำนันเนี่ย เรียกลุงกำนัน
แมวลุงกำนัน
เนี่ยแล้วหนูเอาไปลงเพจเขาถามว่าเขาจริงเหรอเขาจริงเหรอแล้วก็มีเป็นรูปหัวใจเราก็เลย กลับมาดูเออมีรูปหัวใจจริงๆด้วย
ก็คือมีรูปหัวใจที่ปาก
ที่ปากมีหนวดมีเขา
แล้วก็มีหนวด มองว่าลักษณะนี้เป็นแมวมันพิเศษไหมอ่ะ
เราก็ว่าเป็นแมวแปลกดีเพราะเราเลี้ยงมาเยอะแล้วก็ไม่เจอแบบนี้เนี่ย
ก็คือตั้งใจจะเลี้ยงไปตลอด
ใช่อ่ะแล้วของคนอื่นเขาก็ส่งมาว่าของเขาก็มีหนวดเหมือนกันแต่เท่าที่ดูแล้วคือของฝันหนวดสวยสุด <laughs> หล่อที่สุดแล้วเนี่ย
อ๋อก็คืออ๋อนี่ ให้ชื่อของขวัญใช่ไหม
ชื่อของฝันกันเนี่ยให้ชื่อของฝันเนี่ย
เพราะเราเจอเมื่อวันที่
ที่หนึ่ง
1ก็เลยให้ชื่อของขวัญ
ใช่ครับ
ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาไปตลอด
เลี้ยงตลอดเลยครับ
อันนี้เป็นแมวเพศผู้เพศเมีย
เพศผู้ครับ
อืม
เป็นแมวตัวผู้นะ
มันเป็นเพศแปลกๆ
ให้มันนอนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นอนด้วย
มันกินข้าวกินอาหาร
กินอาหารแล้วให้กินนมอันนี้ให้กินอาหารไปหาพี่ไหมไปหาพี่ตูนไหม
อ๋อ อืม
ตูนเก็บ